โอ้โห โอ้ ทำอะไรกัน โอ้วิ่งนรกแตกโอ้ จับจับเหรอ โอ้อ่าอ่าสวัสดีก่อนครับทุกคนอ่าอันนี้นะคะเป็นช่วงอาหารเย็นนะคะทุ่มกว่าแล้วก็สวัสดีนะครับเบบี้เกนสวัสดีครับ แล้วทำไมถอดเสื้ออย่างเงี้ย
เพิ่งตัดผมมา
อ๋อ
อย่าแซวผมหน้ามึนแล้วมาหนู
อ๋อ แล้วตอนนี้นะคะเบบี้เกนเนี่ยโอ้โหกำลังคึกเลยดูดูวิ่งรอบบ้าน โอ้ โอ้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 วุ่นวายมากเลยเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้วุ่นวาย วุ่นวายวุ่นวาย โอ้ เอาเอาเอาโอ้ โอ้ระวังล้ม เดี๋ยวจะต้องมีคนร้องไห้แน่เลยเชื่อไหมหมามา ฮะหกล้มร้องไห้โอ้ยวิ่งตามไม่ทันแล้วอ่ะเฮ้ยเกณฑ์เหนื่อยวะเนี่ย อ่ะเบบี้เกน สนุกมากสนุกมากเลยฮะจับจับจับ ดูดูพลังของเด็กคนนี้คือปกติใส่เสื้อผ้านะต้องบอกก่อนแต่โอ้ยเอาเอาเจ็บไหม ไหนเจ็บตรงไหน
โอ้ไม่เป็นไร
โดนอะไรอ่ะ
โอ้มันล้มแล้วโดนเต็มเข่า
ร้องไห้ โดนโดนใคร โดนเข่าเหรอโดนเข่ากายเหรอ กายแกล้งน้องเหรอ โอ้ไหนเจ็บตรงไหนเป่าสิหมามาเจ็บตรงไหนไหนไหนบอกเร็ว
ตรงไหน
เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนโอ้โห โอ้เป่าอ่ะเป่านะโอ้ล้มเหรอ
น้ำลายเต็มคอเลย
อ่ะต่อวิ่งต่อเป่าแล้วหายแล้ว วิ่งต่อได้ หกหกล้มเสร็จวิ่งต่อได้ด้วย โอ้เอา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  เอาอะไรหล่น เอา คือบอก เอาเร็วๆหนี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  แก้ผ้าวิ่งเลยนะเนี่ยอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาเอาเอานี่นี่คือเล่นอะไรกันไหนบอกหน่อยสิเกสฮะไม่รู้คือวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งเพื่อความมัน
จับไหมจับไหม
ฮะ วิ่งเพื่อความมัน โอ้
ตัดผมเสร็จไม่ยอมไปอาบน้ำ
อะไรนะเพิ่งตัดผมเสร็จ
ไม่ยอมไปอาบ
อ๋อก็เลยวิ่งเล่นอย่างเงี้ย โอ้โอ้
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ โอ้ โอ้มาทางยากเลยระวังหกล้มเดี๋ยวมันจะเจ็บตัวร้องไห้ก็อย่างเงี้ยอ่ะ เฮ้ยคึกคักวิ่งทั่วบ้านจริงๆอ่ะฮะทั่วบ้านเหรออุ้ยอุ้ยเจ็บอีกไหม อุ้ยอุ้ยอะไรหล่น อะไรหล่นโอ้อะไรอ่ะหืมหมาหมาเหรอ
เตะเลยเตะเลย
เตะเตะ
ลูกบอล
เตะเตะเออฟังออกนะเตะเตะ เออ อ่าระวังถอยถอยชนถอยชนชนชน
เฮ้ย
ถอยไม่ได้ดูเลย
เดินถอยหลังเก่ง เวียนหัว
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยตีหน้าเลย โอ้วิ่งทั่วบ้านจริงอ่ะฮะ
เวียนหัวมากเลยค่ะ
โอ้โอ้วิ่งทั่วบ้านโอ้ โอ้ยวุ่นวายมาก เป็นความวุ่นวายฮะ วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเอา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  เหนื่อยยัง โอ้โอ้เอาเอาจะไปหลังบ้านอีกเหรอฮะได้เหรอฮะ โอ้ เอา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 
จบยังไงคะคลิปนี้
จบไปไกลแล้วเนี่ยต้องมีเสียงร้องไห้แหละ โอ้ดูดูดูสนุกใจเลย เฮ้ยแต่ตอนเด็กๆเราก็เคยเล่นแบบนี้นะวิ่งไล่อย่างเงี้ยวิ่งแบบไม่มีเหตุผลอะอยากวิ่ง วิ่งวิ่งเพราะอยากวิ่งไม่ได้มีเกมอะไรกติกา
น้องเกดอ่ะจะวิ่งก่อนนอน
อ๋อ
ก่อนนอนก็คือห้าทุ่ม
<laughs> นอนดึก เอาเอา เอาเข้าไป เหนื่อยยัง
คนดูคลิป
<laughs> ดูแล้วก็ยังเหนื่อยแทนโอ้ยเสียงดัง
คนดูคลิปนี้เนี่ยต้องขึ้นไตเติ้ลเตือนให้เขาหลีเสียง
เออ <laughs> ดีไหม สนุกไหมอ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว bye bye <laughs> ส่งจุ๊บจุ๊บโอ้ สวัสดีค่ะเอ้ยน่ารัก
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย